ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทรายเทมิเอานะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนมากเลยฮุลาฮุลาฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาเล นี่นิด พอ นะคะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยสวยปะ เข้าไหมไม่เกี่ยว เข้าเรื่อง <laughs> นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็น้ำเกลือ แล้วก็น้ำตาเทียมด้วย อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จำได้ <laughs> นะคะ ก็ อากาศร้อนน่ะดูดิ อัดวิดีโอแล้วแบบเปิดพัดลมไม่ได้อย่างเสียงเข้า เออ อ่ะ ยี่ห้อที่แนะนำนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าเชื่อถือในของในความคิดของทรายนะคะ ก็คืออ่า Optic Free นะคะ จาก Alcon หรือ Renew Fresh นะคะ จาก Bausch and Lomb หรือในเครือจอห์นสันนั่นเองนะ ยี่ห้อในท้องตลาดเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ ก็เลือกเอาตามความชอบละกัน แต่ว่าวันนี้ที่จะมาบอกเนี่ยจะบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีเอ่อลักษณะเป็นยังไง แล้วก็เลือกให้เข้ากับเอ่อลูกตาของเรานะคะ <laughs> ก็อ่ะ เอ่อแต่ถ้า จะว่าไงดีอะในท้องตลาดเนี่ยราคามันใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ก็ให้ดูแล้วแต่เวลาโปรโมชั่นแต่ราคามาตรฐานจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งขวด นะ ก็ถ้ามันลดราคาก็จะถูกกว่านี้ หรือว่าแพ็คคู่ก็จะถูกกว่านะคะ แต่ก็ไปคำนวณเอาเองนะจ๊ะ อ่ะ มาเริ่มที่อันนี้นะคะ ขวดเป็นแบบนี้ นี่นะ ข้อเสียของมันคือขวดทึบ เราไม่สามารถเห็นปริมาณของมันว่ามันใกล้หมดหรือยังนะคะ ตัว เอ่อ Alcon เนี่ยมันมีหลายสูตร มีสูตรฆ่าเชื้อขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็สูตรที่เป็น เอ่อ มอยเจอร์ เป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็แบบเขียนว่า เอ้ย แบบชุ่มชื่นตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย เออ ยี่ห้อนี้เนี่ย เภสัชกรในวัตสันท่านหนึ่งเนี่ยได้บอกทรายว่า เฮ้ยเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือตรงที่ว่ามันมีเอกสารแบบว่าทางการแพทย์ยืนยันว่า เฮ้ยมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทรายไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลกันเอาเองนะคะ แต่ว่า เอ่อ พอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าการที่เราใส่คอนแทคเลนส์นะคะ หนึ่งเดือนขึ้นไปนะ มันจะมีคราบโปรตีนเกาะนะคะ แล้วเราก็ต้องซื้อน้ำยาเสริมที่เป็นขวดเล็กๆ เข้าน้ำยาหยอดตานะคะ มาเพื่อที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ล้างคราบโปร <laughs> ขอไป ล้างคราบโปรตีนเหล่านั้นออกไปนะ ซึ่ง เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะ คอนแทคเลนส์สักเดือนนึงเราก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องใช้เกินจริงๆก็ซื้อตัวนั้น หรือถ้าใช้สูตรเนี้ย สูตรที่มันเป็นฆ่าเชื้อ แทบจะไม่ต้องใช้ไอ้ขวดเล็กเลยค่ะ คือมันแบบ ล้างได้เยี่ยมจริงๆ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าอาจจะระคายเคืองในแล้วแต่คนที่แพ้นะคะ เพราะว่าในความรู้สึกของทราย ทรายรู้สึกว่ามันค่อนข้างแรง อย่างทรายเนี้ย ถ้าเกิดไม่ล้างด้วยน้ำเกลือก่อน พอใส่เข้าตาเนี่ยมันจะแสบนะคะ ตัวนี้ เออ แต่ว่ามันฆ่าเชื้อได้ หืม จริงๆ นะ อ่ะ มีอะไรอีกไหม ก็อ่ะ ต่อไป เออ ลืมไป ถ้าเกิดเป็นสูตรที่ว่าให้ความชุ่มชื้นมันก็จะไม่แสบนะคะ คือมันแล้วแต่สูตรของมันก็ลองไปเลือกเอานะคะ โอเค มา อันต่อไปนะคะ เป็น Renew Fresh จาก Bausch and Lomb นี่ นางดีมากตรงที่ขวดนางใสนะคะ แล้วก็ความรู้สึกนะคะ รู้สึกว่ามันแบบอ่อนโยนกว่านะคะ ในแง่ของว่าถ้าไม่ล้างน้ำเกลือก็สามารถใส่ได้เลยโดยที่แบบไม่แสบตาอะไรอย่างนี้ แล้วก็นางชนะเลิศในเรื่องของของแถมนะจ๊ะ ราคาเท่ากันแต่ว่านางจะมีของแถมนะคะ ก็ประหนึ่งว่านางถูกกว่านั่นเองนะ อ่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าอ่อนโยนอะไรอย่างนี้ อ่ะ ต่อไปในเรื่องของน้ำเกลือ นี่ มีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ มียี่ห้อที่เป็นสีเขียวๆ ยี่ห้อนี้ แล้วก็มียี่ห้อที่เป็นฉลากแดงๆนะคะ หรือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เขียนว่าเป็นน้ำเกลือสำหรับล้างแผลนะคะ สามารถเอามาล้างคอนแทคเลนส์ได้ แต่ว่าข้อต่างของของน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์แบบเนี้ย คือมันต่างกันยังไง คืออันเนี้ยมันเป็นน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์นะคะ ที่สามารถเอามาล้างคอนแทคเลนส์ได้ แต่อันเนี้ยเอามาล้างคอนแทคเลนส์ได้ แต่แช่ไม่ได้ เพราะว่ามันมีใน มันไม่มีฤทธิ์ในแง่ของการฆ่าเชื้อโรคนะคะ มันสามารถเอามาล้าง ก็คือแนะนำเพราะว่ามันถูกนะคะ แล้วก็สะอาดด้วย เพราะว่ามัน sterile อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราเอาไว้ล้าง แล้วอันเนี้ยเราเอาไว้แช่ ก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ ซึ่งเอ่อถ้าเกิดเราซื้อในวัตสันหรือบูธหรือว่าตามร้านขายยาเนี่ยมันก็จะแพง แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อที่ เอ่อ อะไรนะ จี พี โอ หรืออะไรสักอย่างที่ว่าขององค์การเภสัชกรรม พวกเนี้ยจะถูกมากเลยนะคะ คือถ้าขวดเท่านี้ในวัตสันอาจจะแบบห้าสิบกว่าบาทใช่ปะแต่ถ้าไปซื้อที่แบบที่แหล่งที่มันถูกเนี้ย เหลือแบบสักยี่สิบกว่าบาท สิบแปดบาท สิบห้าบาท โอ๊ยถูกมากอะถูกลืมอะนะคะ จริง อ่ะ จบไป เหนื่อยไหม เหนื่อย นะ อ่ะ เดี๋ยวขอทิ้งท้ายนิดนึงว่า ไม่ว่าจะเลือกน้ำเกลือหรือว่าเลือกเอ่อน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เนี่ย แนะนำให้ไปอ่านข้างกล่องก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็ลองซื้อยี่ห้อที่ทรายแนะนำเนี่ยสองยี่ห้อเนี้ย แล้วไปอ่านเอกสารกำกับที่มีอยู่ภายในกล่องนะ เพราะว่าเขาบอกละเอียดมากในเรื่องของการต้องถูหรือไม่ต้องถูหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะบอกคร่าวๆว่าเอ่อควรแช่คอนแทคเลนส์อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ก่อนเอามาใส่ครั้งถัดไปเพื่อให้น้ำยาเนี่ยได้เข้าไปทำการแบบว่าฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อให้มันเขียนว่า no rub นะคะ ก็คือไม่ต้องถู แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราถอดคอนแทคเลนส์ออกมาเนี่ยมันก็จะมีคราบไขมันจากดวงตาเรามีฝุ่นละอองมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถูเบาๆนะคะ วิธีล้างก็คืออ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วห้านาทีเข้าไปแล้ว รีบพูดฟุดๆ เราก็หยดอันนี้มานะคะ สักสองหยดนะ แล้วนี้ก็เอาคอนแทคเลนส์วางใช่ไหมเราหยดไปสองหยดปุ๊บ แล้วเราก็ถูอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ เออเราจะถูเป็นแนวแบบ คือจะว่าไงเดีย อย่างเงี้ยหนึ่ง ตะแคงสองแล้วก็สามวนอย่างเงี้ยคือแบบทั้งแนววงกลมทั้งแนวแนวตั้งอะแนวตั้งแนววงกลมอะไรเงี้ยคือล้างทั้งสองหน้านะคะแล้วก็ค่อยแช่ลงตลับนะจ๊ะแล้วก็ตลับที่ใหม่ๆนะก็ควรจะเอาน้ำยาพวกเนี้ยล้างก่อนนะคะหรือใครจะลวกก็แล้วแต่นะคะอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องของน้ำตาเทียมกันบ้างสุดท้ายแล้วหกนาทีก็แล้ว <laughs> นะคะก็เอ่อจะมีหลายยี่ห้อเช่นกันนะคะยิ่งน้ำตาเทียมนี่เยอะมากเลยนะเออมันจะมีทั้งแบบรายวันแบบ แบบเป็นเอ่อหลอดเหมือนเหมือน ยาหยอดตานะคะแต่ว่าถ้ายาหยอดตาก็จะใช้ได้ประมาณ สามสิบวันประมาณนี้นะคะหลังจากเปิดหลอดแล้วนะเออรายวันก็ชิลๆเป็นแบบแคปซูลแล้วก็บิดเอาแล้วก็มันก็จะได้ความสดใหม่ความสะอาดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะถูกกว่าแล้วก็อาจจะ ไม่รู้ดิใจใจชอบแบบนี้มากกว่านะคะอันนี้ก็มีเอกสารกำกับเช่นกันนะ อ่านข้างกล่องก็ได้นะคือมันมีหลายสูตรมันจะมีน้ำตาเทียมธรรมดาอ๋อที่สำคัญมากๆเลยนะคะคืออ่านดีๆนะมันจะมีน้ำตาเทียมสำหรับคนตาแห้งที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์กับน้ำตาเทียมสำหรับคนใส่คอนแทคเลนส์นะคะลองไปเลือกดูดีๆนะหรือว่าถามเภสัชก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดอัลคอนเนี่ยมันจะมีเอ่อ สูตรที่มันเป็นแบบว่าช่วยล้างคราบโปรตีนได้ด้วยก็เป็นกล่องแบบนี้นะคะแต่ว่าจะแพงกว่าน้ำตาเทียมปกตินิดหน่อยนะโอเค พักหายใจแบบหนึ่งนะ โอเคนะคะหวังว่าวันนี้จะได้ความรู้นะคะก็ถ้าลิ้นพันกันก็ต้องขอโทษจริงนะพยายามจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะโอเคถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถ คอมเมนต์หรือเข้ามาถามในแฟนเพจก็ได้นะคะแฟนเพจ Instagram Facebook ได้หมดโอเคปะนะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ